สวัสดีครับผมนายสวิริศหมื่นหาวงศ์นะครับตำแหน่งปลัดอำเภอคีรีมาศนะครับสำหรับนางสาวพนมคงนานะครับก็ได้รับการจ้างงานจากบริษัทแคทแวนแมเนจเมนต์จำกัดนะครับให้มาช่วยงานที่ที่ทำการปกครองอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย นะครับซึ่งทางด้านผู้บังคับบัญชานะครับก็ได้มอบหมาย หน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ ให้ช่วยเหลืองานศูนย์ดำรงธรรมอำเภอคีรีมาศ นะครับซึ่งภารกิจหลักก็จะให้น้อง ช่วยพิมพ์งานเอกสารเป็นหลัก นะครับ สำหรับแนวทางในการพัฒนาคนพิการ นะครับ เราจะเน้นที่การเรียนรู้นะครับงานจากประสบการณ์จริงนะครับโดยตรง นะครับอย่างเช่นการให้น้องได้พบปะกับ ราษฎรที่มาติดต่องาน นะครับเช่นบางรายเขามาขอรับคำปรึกษา นะครับขอคำแนะนำนะครับ เกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อน นะครับซึ่งก็ได้ น้องได้ พูดคุยได้ให้ความรู้ให้คำแนะนำกับราษฎรที่มาติดต่อนะครับซึ่งมันเป็นการ ฝึก นะครับทักษะนะครับในการ ติดต่อพูดคุย นะครับการสื่อสาร นะครับซึ่ง ราษฎรบางรายนะครับ ที่มาติดต่อนะครับศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยก็จะมีหลายเรื่องนะครับหลาย บริบทด้วยกันนะครับซึ่งบางเรื่องก็ ยากง่าย นะครับความสลับซับซ้อนก็แตกต่างกันไปนะครับซึ่งเป็นการฝึกความอดทนนะครับของ คนพิการได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้จิตใจแกร่งขึ้น นะครับสำหรับภาพรวม นะครับก่อนที่ อำเภอจะรับคนพิการมาทำงาน นะครับแล้วก็ หลังจากที่ คนพิการมาช่วยงานแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นการทำงานในภาพรวมก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่หลังจากที่มีคนพิการมาร่วมมาช่วย งานที่อำเภอก็ทำให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ทำให้อำเภอมีบุคลากรมาช่วยทำงาน มากขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยภาพรวมก็ถือว่าดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนมคงนานะคะ ประเภทความพิการประเภท 3 ทางการเคลื่อนไหวค่ะ ตำแหน่งที่ได้รับนะคะ ตำแหน่งธุรการประจำห้องศูนย์ดำรงธรรมอำเภอคีรีมาศค่ะ เมื่อก่อนไม่มีงานทำข้าพเจ้าจะอยู่แต่ในบ้าน ไม่กล้าออกสู่สังคม ไม่กล้าออกไปไหน เพราะเราเป็นคนพิการ เราอายเขา และไม่มีความมั่นใจในตัวเองด้วยค่ะ พอได้โอกาสจากการจ้างงานทำให้ข้าพเจ้าได้มีความมั่นใจในตัวเอง ได้แสดงศักยภาพของตนเอง ได้กล้าแสดงออก และมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และสามารถเลี้ยงดูครอบครัวและช่วยเหลือครอบครัวได้อย่างเต็มที่ การจ้างงานทำให้ข้าพเจ้ากล้าสู่สังคม กล้าพูด กล้าแสดงออก ในที่ประชุมในที่ต่างๆ โดยที่ไม่อาย และยังได้ร่วมออกทำจิตอาสากับหมู่บ้าน และยังให้ความร่วมมือกับหมู่บ้านในงานต่างๆ การออมข้าพเจ้าได้นำเงินจากการทำงานบางส่วน เก็บออมฝากไว้ที่ธนาคาร และจะแบ่งบางส่วนที่ชัดเจน มาใช้ และข้าพเจ้าจะจดบันทึกรายรับรายจ่าย และการออมในแต่ละวันด้วยค่ะ สุขภาพข้าพเจ้าจะแบ่งเวลาออกกำลังกายประมาณ 30-60 นาที หรือมากกว่านั้น เช่นการปั่นจักรยานสามล้อในที่สาธารณะของหมู่บ้าน หรือยืดแขนด้วยอุปกรณ์ช่วยหรือแกว่งแขนไปมาบนรถวีลแชร์ หรือบางครั้งถ้าเด็กๆว่างก็จะชวนกันเล่นตีแบดที่หน้าบ้าน ข้าพเจ้ายังร่วมกิจกรรม 90 วันมหัศจรรย์ ร่วมทำกิจกรรมทุกโครงการ เช่น งดเค็ม ดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำอัดลม กินผลไม้แทนขนมหวาน กินผักมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ยุ่งเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ทุกอย่างเพื่อสุขภาพของเราค่ะ การมีงานทำทำให้ข้าพเจ้ามีชีวิตที่ดีขึ้น สามารถแบ่งเบาภาระครอบครัวและเลี้ยงครอบครัวได้ ข้าพเจ้านางสาวพนมคงนาต้องขอบคุณบริษัท แคสแวนแมนเมดเน้นจำกัด ที่สนับสนุนและจ้างงานให้ข้าพเจ้ามีงานทำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ